สวัสดีครับ วันนี้ผมครับพุทธนันท์หานกฎครับ ก็นักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้มอบหมายจากอาจารย์ผู้สอนในรายวิชาวรรณกรรมสำหรับเด็กนะครับ ในชั้นปีที่ 3 ว่าให้มาหาหนังสือนิทานเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ แล้วมาแยกประเภทแต่ละประเภทครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ ก็วันนี้เราจะจัดแบ่งประเภทเป็น 5 ประเภทนะครับ ก็ช่วงชั้นอายุของเด็กๆนะครับ ว่าแต่ละหนังสือเหมาะสมกับช่วงชั้นใดบ้าง วันนี้เรามาเจอกับพี่เนเน่ได้เลย
ครับมันก็จะมีตั้งแต่เด็กตั้งแต่ แรกเกิดจนถึง2ขวบหรือว่า2ขวบถึง4ขวบอย่างนี้ครับแล้วก็จะมีเป็น4ขวบถึง7ขวบครับแล้วก็จะมี7ขวบถึง9ขวบแล้วก็มี9ขวบ12ขวบนะครับ
ความพูดใช่ไหมเป็น fiction จะอยู่ที่ Storytelling นิทานพื้นบ้านจะอยู่ที่2ถึง4ปี
อยู่ช่วงที่สอง
ช่วงที่สอง
อ่ะช่วงที่สองJ1อันนี้
อันนี้ช่วงที่สอง
ช่วงชั้น
A B C อยู่แล้ว เพื่อเป็นประโยชน์ step สร้าง
สาม
อันนี้นะ
เพราะว่าอันนี้อยู่ด้วยกันเป็น picture แล้วก็เริ่มมี
อันที่สี่ก็จะเป็น longer picture book short chapter book ก็จะเป็น
อันนี้ไงอ๋ออันนี้ไง
แบบ
นี่มันเป็นแบบประโยคยาวขึ้น
อ่าได้
ไม่ใช่นะแล้วก็เป็น picture
แล้วก็ step
เพราะว่าอันนี้ก็เป็น
นี่ step เลยนะ
step สามมันบอก
step สาม
มันยังมี picture อยู่เออเขาไปแล้วนะ
อันนี้สาม
นี่
แล้วก็ step สุดท้ายก็จะเป็น picture
step สี่ก่อน
step สี่ก่อนค่ะอันนี้ก็เป็น step สาม
สามเอามาต้อง
อันนี้เป็นหนังสือการ์ตูนเป็นเรื่องราว
step สี่เอาไม่เปล่าเด้อ
ว่าตรงนี้นะไดโนเสาร์ล่ะ
ไดโนเสาร์อยู่ตรงไหน
นี่มีเด้งอยู่เด้โอ้โหมันไม่ได้มีขา
เป็นเนื้อหาที่ซับซ้อนขึ้นน่าสนใจ เช่นพวกเนื้อหาเอาชีวิตรอด เป็นเรื่องนิทานที่แบบเอาชีวิตรอดแล้วก็จะเป็น
อันนี้
ที่ได้
อันนี้
longer picture book
ย่างย่างได้
ได้แล้วก็การเขียนก็จะแบบมีสไตล์ขึ้นเนื้อหาน่าสนใจการเขียนที่
ครับพวกผมมาจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษคณะครุศาสตร์นะครับ วันนี้คือจะมาหาหนังสือครับ หาหนังสือภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับเด็กนะครับ จะเป็นวิชา Children Lecturer นะครับ คือจะหาหนังสือเนี่ยไปแบบว่าไปทำ presentation ว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับเด็กช่วงชั้นไหนจะเป็น0ถึง2ปี2ถึง4ปี แล้วก็ไปจนถึง5ถึง12 ปีครับ อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะบอกประเภทของหนังสือว่าหนังสือเป็นหนังสืออะไร อันนี้จะเป็น picture book นะครับ เป็น storytelling ด้วยนี่ครับดู
เวอร์มาก
มีเรื่องราวต่างๆนะครับนี่ครับ
ที่มุมที่หาอยู่นะคะ เป็นมุมหนังสือของเด็กนะคะ ในมุมหนังสือของเด็กนี่มีเยอะมากดูไม่ได้มีแค่หนังสือนะคะ มีสำหรับเด็ก ไม่ได้มีแต่หนังสือมีของเล่น มีตุ๊กตา มีทุกอย่าง หนังสือก็รวมกันอยู่หลายแบบนะคะ ทั้งไทยทั้งอังกฤษ มีทั้งแบบตัวเลข มีเป็นเนื้อเรื่องก็มีเป็นเนื้อหา เป็นแบบว่าเป็นการ์ตูน เป็น comic ก็มีค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ดูสีก็น่ารักมาก นี่ค่ะดึงดูดความสนใจของเด็กๆนะคะ เป็นหนังสือสำหรับเด็กอยู่ มีแบบเล่มแบบใหญ่ๆไดโนเสาร์เปิดไดโนเสาร์ในกิฟต์
ได้ค่ะ
นี่สีสันสดใสนะคะเหมาะสำหรับหนังสือสำหรับเด็กๆนะคะ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษก็คือเราอ่านภาษาอังกฤษแล้วยังแปลด้วยนะคะ น่ารักค่ะ แนะนำหนังสือ
มาฮะมาใครที่ อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็แนะนำทาง ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเรานะครับน่าอ่านแล้วก็ แอร์เย็นนะครับ แล้วก็ห้องนะครับมีให้ใช้ได้หลายห้องมากเลยครับ
นี่นะคะ ทุกห้องมีโต๊ะ มีโซฟา มีเก้าอี้ มีคอมให้ค้นหาหนังสือ มีที่พักผ่อนที่พักพิงเวลาคนอ่านหนังสือจะได้สะดวกสบายนะคะ แอร์เย็นมากเลยค่ะ
อันนี้ต้องไปอันนี้ป่ะ ใช่ไหมอันนี้ของ2ถึง4อันนี้0ถึง2
โอเค0ถึง2ครบแล้วใช่ปะ
0ถึง2ครบแล้วเหรอ
ตอนนี้
อันนี้ก็ครบแล้ว
เหลือ4ถึง7
ไม่อันนี้น่าจะเป็น
แม่คะยืมได้ไหม
ที่อยู่ไม่ใช่เหรอ
คนหนึ่งยืมได้20เล่มเอานำเสนอหน่อย
นำเสนอค่ะนี่หนังสือเล่มนี้นะคะเอาคุณนี่
ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะ นี่นะคะ The Legends of Garden นะคะ อันนี้นะคะเป็นนิทานสำหรับเด็กนะคะ คือสนุกมากเลยค่ะช่วงชั้นที่เท่าไหร่ครับเพื่อน
ตั้งแต่0 ถึง 2
0ถึง2นะคะตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะคะถึง2ขวบนะคะ ดูสิคะดูภาพการ์ตูนสิคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็คือ ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานะคะ ดูสิคะมีสิ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ มีหนังสือหลากหลายมากเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาศึกษาหรืออยากจะมาดูงานอยู่ที่นี่ก็มาได้นะคะ มี พี่ๆและแม่ๆบรรณารักษ์นะคะ คอยดูแลอยู่นะคะ
มากันเยอะๆนะคะ ที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
เอ้ย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม มันก็จะมีประมาณนี้แหละหนังสือนั่น <laughs> แสดงว่าอาจารย์ให้ทำเป็นกลุ่มใช่ไหม
นี่แหละค่ะก็คือ บรรยากาศของ ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเรานะคะ The Library RMU นะคะ ใครที่สนใจนะคะก็มาศึกษาดูงานได้ที่นี่นะคะ อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านั้นนะคะอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือ แม่ๆและพี่ๆบรรณารักษ์อยู่ที่นี่นะคะน่ารักกันมากเลยค่ะให้คำปรึกษาได้ดีอะไรที่หาไม่เจอเดี๋ยวแม่จะช่วยหานะคะ เป็นกันเองค่ะ friendly แน่นอนค่ะเชิญชวนทุกคนนะคะ
Have a nice day.